สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วนสเตเดียมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับหลังเที่ยงเป็นต้นไปทาง channel ใต้ทางด่วนสเตเดียม V2 ทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ใต้ทางด่วนสเตเดียมด้วยนะครับฝากกดติดตามได้ทั้ง 2 ช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook ครับ YouTube กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับส่วนทางแฟนเพจ Facebook ก็สามารถไปกดไลค์เพจได้นะครับที่ใต้ทางด่วนสเตเดียม2นะครับผมหน้าช่องเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็ในส่วนของเลตันโอเลียนเนี่ยชนะสตีฟเน็ต 1-0 ก็โอเค happy ไปนะครับส่วนเมื่อวานชอบไปที่โอซาซูน่านะครับก็ไม่ไหวนะครับโดนบาร์เซโลนายิงไป 3-0 นะครับก็หลุดไปนะสำหรับ โอซาซูน่านะครับส่วนตัว V เมื่อวานเนี่ยมาอยู่นะครับในฟุตบอลปารากวัยนะครับนั่นก็คือติเนเดนเซ่นะฮะที่บุกชนะครับกูรานี่ 3-1 ครับ happy เฮเต็มไปนะครับแล้วก็ตัวเน้นมาตัวหนึ่งนะครับก็คือเอฟเวอร์ตัน CD ที่ชนะยูนิเวอร์ซิตัส 2-0 นะครับส่วนตัวที่หลุดไปเนี่ยเป็นยูเนียนซานตาเฟ่ในบอลอาร์เจนนะที่แพ้อันโตซีวีไปครับ 1-2 นะครับส่วนวันนี้ใครที่ต้องการอยากจะได้ตัวเน้นตัวชอบตัว V นะครับรวมไปถึงข้อมูลอื่นๆนะครับก็ สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับที่ @ln45 นะครับหรือว่าจะไปดูที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปนะฮะใน description อะไรพวกนี้ที่มีลิงก์อยู่เนี่ยนะครับก็สามารถไปเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์เพื่อจะเข้าไปทักสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้ครับ ฟุตบอลในวันศุกร์นะที่ 28 มีนาคม 2568 นะครับ2ตัวเลือกที่นำมาฝากกันนะครับผมก็เกม คู่แรกนะครับที่จะพูดถึงกันนะฮะก็จะเป็นศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับในเวลา ตี 3นะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโคเวนทรีซิตี้ครับผม เชฟยูเนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 2 ของลีกครับมีอยู่ 82 แต้มนะครับจาก 38 เกมนะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในการแย่งกันขึ้นชั้นนะครับในเดอะแชมเปี้ยนชิพก็ยังสนุกเข้มข้นนะครับผมนะตอนนี้ก็มีลีดส์มีเชฟยูมีเบอร์ลี่นะครับที่บดกันอยู่นะครับก็จะมีทีมใดทีมหนึ่งต้องไปเพย์ออฟนะครับซึ่งวันนี้เชฟยูเล่นในบ้านต้องการ 3 คะแนนนะครับ 19 เกมในบ้านเนี่ยชนะ 13 เสมอ 3 แพ้ 3 ก็ถือว่าสถิติค่อนข้างดีครับเกมนัดล่าสุดก็เป็นการบุกไปชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ 1-0 นะครับ5 เกมหลังก็เลยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนโคเวนทรีซิตี้เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 5 นะครับในตารางคะแนนนะครับก็จริงๆโคเวนทรีก็ต้องรักษาพื้นที่เพย์ออฟเอาไว้นะตอนนี้แต้มมันก็ค่อนข้างจะเบียดกับทีมที่ตามมาอันดับ 7 อันดับ 8 เหมือนกันนะครับก็จำเป็นจะต้องมีแต้มในเกมวันนี้ไว้ก่อนเหมือนกันนะครับแต่ล่าสุดของโคเวนทรีครับเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ 3-0 5 เกมหลังชนะ 4 แพ้ 1 นะครับผมก็ถือว่าฟอร์มดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ครับในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับก็ทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็ยังมีตัวเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนตัวหลักนะครับที่จะใช้งานนะครับมีไทลิสแคมเบลนะครับที่ยิงได้ 9 ประตูจาก 26 เกมเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็จะมีพวกกุสตาโวฮาร์เมอร์อะไรพวกนี้นะเป็นตัวสร้างสรรค์เกม ส่วนในฝั่งของโคเวนทรีนะครับตัวเจ็บก็ยังมีรบกวนอยู่ประมาณ 3-4 ตัวนะครับโดย ตัวหลักนะครับก็จะเป็นฮาจิไรนะครับซึ่งทำไปแล้ว 10 ประตูนะจาก 19 เกมนะครับเป็นแกนหลักเลยนะครับแล้วก็จะมี ทัตสึฮิโร่ซากาโมโตะนะครับที่เป็นตัวสนับสนุน นะครับอยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับก็ เกมในวันนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับเหนือกว่าอยู่นิดหนึ่งนะครับจากฟอร์มในตอนนี้ผมว่าสูสีนะ ฮะกำแพงก็ถือว่า ให้เหนือกว่าแค่นิดเดียว <coughs> ดังนั้นเนี่ยเกมในวันนี้มีโอกาสเสมอค่อนข้างสูงนะครับหรือว่าจะพลิกล็อกเนี่ยเชื่อว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับคู่นี้ขอเชียร์ที่ทีมเยือนโคเวนทรีซิตี้นะครับ คู่ที่2ครับก็เป็นศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับในเวลา 2:30 ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะเปิดบ้านรับการไปเยือนของโบคุมนะครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยอยู่ในอันดับ 2 ของลีกตอนนี้นะครับมีอยู่ 56 คะแนนครับจากการเตะไป 26 เกม 13 เกมในบ้านชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 2 ครับยิงได้ 29 เสีย 17 นะครับนัดล่าสุดเลเวอร์คูเซ่น ก็บุกไปชนะสตุ๊ตการ์ด4-3 นะครับนั่นคือชัยชนะนัดแรกในรอบ 4 เกมหลังสุดเลยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ย 3 เกมก็คือแพ้ไบเยิร์นไป 2 เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็อีก 1 เกมคือการแพ้เบรเมนคาบ้าน 0-2 นะครับผม ส่วนทางด้านของโบคุมนะฮะทีมในโซนค่อนล่างของตารางคะแนนอยู่ที่ 16 ครับผมมี 20 แต้มจาก 26 เกม 13 เกมเยือนชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 9 ครับก็นัดล่าสุดของโบคุมที่เล่นในบอลลีกเนี่ยเป็นการเปิดบ้านแพ้ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต 1-3 นะครับแต่ก่อนหน้านั้นมีเกมที่ช็อกโลกนะครับที่บุกไปชนะบาเยิร์นมิวนิกได้ 3-2 เกมหนึ่งนะ นะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากในเกมวันนั้นนะครับ วันนี้ครับในส่วนของสภาพทีมครับทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ก็มีตัวเจ็บยาวเนี่ย 3-4 ตัวนะฮะแล้วก็พวกฟอร์เรียนเวียสนาธานเชลราอะไรพวกนี้ก็จะมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยแนวรุกในวันนี้ก็จะเป็นพวกพาทริกชิกนะครับอเลซิสกาเซียอามินอัตลีอะไรพวกนี้นะครับที่เป็นตัวจริงส่วนทางฝั่งของโบคุมครับ ก็กองหน้าเนี่ยจะใช้เป็นทางด้านของแกรลิสฮอฟมันกับทางด้านของจอร์จอสซามูลัสนะครับกองหน้าตัวอันตรายของทีมนั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่าที่ เกือบ2หรือว่า2ไปแล้วด้วยนะครับผมก็ ถือว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยชั้นเชิงอะไรต่างๆเหนือกว่าโบคุมแน่นอนนะครับคือโบคุมเกมที่บุกไปชนะบาเยิร์นได้ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์นะครับแต่ว่าพวกเขาก็อาจจะได้ความมั่นใจจากการเล่นเกมเยือนช่วงหลังๆมานะครับที่ไม่แพ้ใครมา3เกมติดต่อกันแล้วด้วยนะครับเกมในวันนี้เนี่ยผมว่า ยังน่าเชียร์โบคุมนะครับเพราะว่าเป็นเกมหลังโปรแกรมทีมชาตินะครับแล้วก็ทางเลเวอร์ก็ไม่มีฟอร์เรนเวียสนะครับตัว ทีเด็ดด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่อาจจะชนะแค่1หรือ2ประตูนะครับเต็มที่เนี่ยน่าจะแค่2นะครับยังน่าเชียร์ทางโบคุมครับคิดว่าแพ้ไม่ขาดครับอาจจะแพ้ประตูเดียวนะครับผมคู่นี้ขอเชียร์โบคุมนะครับอ่ะนะครับนี่คือตัวเลือกที่นำมาฝากกันยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดูได้ครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ happy มีความสุขไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ